ชีวิตสาวชาวบ้านค่ะ หากินน้ำทงน้ำทาไป ฝนที่ตกปานใดก็มาแหย่ไข่มดแดงให้กัน <laughs>
อันนี้อาซาก็หนึ่งมันเป็นเปลี่ยนก้อนเมื่อไหร่กินแล้วมันบนก้อน
อ๋อ ถ้าแย่ถ้ามาสาก็เนี่ย มันจะกลายเป็นไข่มดแดงก่อน จะไปกินพี่จะว่าว่า ชึบชึบชึบ
ตอนนี้สิดีถ้าถามคนเรียกสิว่าคือตนอื่น ก็ได้
อืม บรรยากาศธรรมชาติมาก วันนี้จะตามติดชีวิตคุณนายแหววนะคะ นางจะพาไปแหย่ไข่มดแดงจ้า โอ้ อุปกรณ์ของหล่อนก็ต้องให้โซ่กมูได้จ้า ก็คือตะกร้าของหล่อนจะต้องเป็นตะกร้าถัก ปกติหล่อนใส่หวดบ่
อืม
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวตัดภาพต่อไป ค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็ กำลังเดินลงทงนะคะ เพื่อที่จะไปหา ห้างไข่มดแดงนะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะไปหลังบ้าน หล่อน ขณะเดินไปหล่อนก็จะบอกเสมอว่า ย่างมาทางนี้ก่อน เอาต้นนี้ก่อน แต่ว่าจักว่าต้นใดฝนก็จะตกนะจ๊ะ อ่ะ พอจุดหมายแล้ว ชึบ ชึบ ต้นหยังเนี่ย ต้นเข่ง เจอจุดหมายแล้วหนึ่ง
อ๋อมีไม่เปลี่ยนมาแล้วนะ
อ๋อ มือบ่มีแม่เป่งหมดแล้วหล่อนว่า เดี๋ยวว่าเป็นหยังก็ไปต้นอื่นนะคะ อ่ะ หลังจากที่ห้างแรกบ่ได้นะคะ หล่อนก็ เปลี่ยน location พุ่นละบ้าน จักว่าเหลียวเห็นได้จังไหนก็งงคือกัน
เห็นหงบ่นี่คุณหมอ
บ่จ้ะ เพิ่นถามว่าเจ้าเห็นหงส์บ่นี่คุณหมอ ข้อยก็เลยตอบว่าบ่จ้ะ
เก่ง
แม่เป้งว่าซั่น นะ จัดมา มื้อนี้ความชื้นจะสูงจักหน่อยกล้องก็จะเป็นแบบบ่ชัดเด้อค่ะ ใส่กล้องโทรศัพท์เด้อ บ่ได้ใส่กล้อง เอ่อ โกโปร เดี๋ยวเราค่อยเบิ่งผลงาน อ่า แหย่จักครั้งจั่งค่อยสิได้ สิได้ประมาณพอ รับความรู้สึกว่ามันตึงๆเฉยๆบ่
อ่ะ
อ๋อ เออ
สองครั้ง
สองหาง
แค่หลายมันเสีย
อืม ถ้าหลายหางหลายมันจะแตก ตาร่อนตอนตาร่อนต้องดีเด้จั่งค่อยสิเห็น ห้างมดแดงบ่พอร่อนก็ต้องเห็นว่าเคาะลงมาแล้วมันตกใสๆอหย่างจั่งใดนะคะ โอ้โห มดแดงก็มากัดขาแล้วค่ะหนึ่ง
อายุ
เอาลงมาแล้ว
อะไร
หลายอยู่ว่าซั่นโอ้โอ้โห
เดี๋ยวเธอน้ำก่อนค่อยเอาใบออก
อ่ะอ่ะอ่ะจัดไป อือหือ อ่ะอีกอุปกรณ์หนึ่งคือขวดน้ำ เออตะกร้านี่ เออกระต้ากระต้านี่ดีอย่างหนึ่งก็คือมัน
มันบ่ติดแต่ว่ามันบ่คือหวด
บ่ มันไม่ติดแล้วมันก็ไม่รั่ว แต่ว่าถ้าใส่หัวเพิ่นบอกว่ามันจะบ่เหี่ยออกเลยว่าซั่น อ่ะเทมันก็จะมีทั้งข้างข้างมันป่นมาก็ต้องเอาออก อือหือน้ำลายไหลสามหยด
เจ้าขัวเอารถเจ้าเย็นก็ต้องเลือกอีกค่ะ
อืม
ต้มน้ำออกค่ะ มันเป็นกำลังสิแก่
อืม
กัดนี่นะ
อือหือ สดสดบดไม่ต้อง โอ้โห ถ่ายคลิปไปกะมดแดงกัดขาไป เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกที่หนึ่งว่า ตอนสุดท้ายไข่สิหลายปานใดเพราะตอนนี้ไข่มันจะจมน้ำมันบ่
แม่
อ่า มันจะอยู่ข้างล่างคุนะคะ แต่อันนี้แค่
มันเป็นแม่เป้งแล้ว
เฟสแรก
มันเป็นแม่เป้งแล้วเนี่ย
มันเป็นเป้งแล้ว อันนี้แค่เฟสแรกก็ก็ได้หลายซ้ำนี้นะคะ
ไข่มันจะเหลือนี่
กว่าจะไปจนทัวร์นะคะ ไปจนรอบ รอบบริเวณหลังบ้านก็จะไปตรงนี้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  ปึ๊บไปก็จะรอบบ้านก็ได้เครื่องคุ <laughs> ไม่ได้เอาไปขายด้วยจ้ากินเอาเอง <laughs> เอามาอีกฝั่งหนึ่งของต้นไม้ ถึงเราไม่สวยแต่เราหากินหมานนะคะ ล่าสุด แทงแล้วก็ตบตบตบ ที่ตบทำไมถึงตบ ไม่ให้มดแดงมัน ลงมากัด
ที่ลงยากจังมาตอนนี้ไม่เป็น
อ่า
ถือว่าคือใคร
อ๋อ พอมันเกาะมันเนาะ
แทน
เพิ่นบอกว่ามันแย่ยากจักหน่อย มันบ่ลงเนื่องจาก มันบ่ได้เป็นไข่แล้ว มันเป็นตัวแม่เป้งแล้ว แม่เป้งก็คือนางพญามดนั่นแหละ
เดี๋ยวมันบิน จะบินมาหุ่นมันบินออก
บ่เห็น บ่ได้ใส่แว่นตา ภารกิจเฝ้าพี่เจ้าแวว ภารกิจเฝ้าพี่เจ้าแววแหย่ไข่มดแดงตะลัน ตื้อ มาแล้ว แค่สองห้างก็คือ ได้เต็มเต็มเนาะเนาะ ถ่ายประทันตอนหล่อนเทนะคะ โอ้โหแบบ เป็นไข่ไฟขึ้นมาดูไฟขึ้นมาก่อน ข้างล่างนะไข่มันจะอยู่ข้างล่างวิว
ไปย้ายหม้อก่อน
สมแขวจ้า
ให้มดกัด
ย้ายหม้อ ย้ายหม้อก่อน
ก็ย้ายคู่เอากัดเขาจ้ะ
โอ้
หายที่ไหนเป็นได้แล้วล่ะ
อืม
พอไปสิหมดป่ะ
เอาทำนี่ก่อนก็ได้
ไปอีกจังหางหนึ่งละ
เออเออ ไหนๆก็มาแล้ว โอ้แกงไข่มดแดงเด้อจ้าที่ไปหาผักคาใส่แล้วบัดนี้ หน้าตอมบ่
พระขา สั่งมายี่กิ้งให้พระยาชิท้าเอามาให้
อือฮะ คันเจอรัลเนเจอรัลนะคะ กินแบบเนเจอรัลเลยค่ะเอาลงมาแล้วก็ <laughs> เอาลงหม้อเลยจ้ะ
ถ้าเป็นไข้มันก็สิสั้นออกง่ายอันนี้ไม่เป่งมันมันเกาะ
อืม
แต่เป็นไข้กับสาวสาวขึ้นเลยนะ
อืม
ข้างใน
อันนี้เฮามา
มันมีไม่เป่งเกาะ
เฮาถ่าถ่าคนกิน ห้างมดแดงกับขาคนกินเด้อจ้าเพราะว่าถ้าแย่มาไว้มันบ่สดแล้วก็ คนกินก็บ่ได้กลับบ้านเสาร์อาทิตย์จั่งได้กลับบ้าน พ่อกับแม่กินจนเอียแล้วบ่
ไม่นั่นยังแง่ดิ
อ่า
หลายๆก็นี่แน่
อืม
แต่มาเป่งก็ท้าผลมันเขียวหมดแล้ว
อยู่กินคนเดียวหมอนั่น แย่ไว้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ โอเค นอกจากบ่ซอยแย่แล้วบ่ซอยหล่อนถือเด้อจ้าย้านมดแดงกัด อ่าค่ะ ต้นเตี้ยก็มีนะคะ โอ้ยมดแดงยองนะคะ ล่าสุด โอ้ขณะที่ดูรอพี่ รอพี่จะแบบทำมดแดงนะคะ หันกลับมาที่ สงสารบ่ค่ะ คนในบ้านหน่อยคน กินบ่ทันค่ะ อืม มะม่วง มหาชนกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แม่นก็แก้วขมิ้น มีหลายพัน ก็บอกแล้วว่าจำไม่อย่างบ่ได้ปลูกก็บ่เป็น เน้นกิน <laughs> ระหว่างนั้นคนแย่ไข่มดแดงก็แย่ต่อ อือหือ เป็นไข่นะจ๊ะ มดแดงกัดนะจ๊ะ ล่าสุด
อีกบ่
เอาละ หรือจังไหนมันมีอยู่วะ
นี่อีกครั้งหนึ่งละ
เอาจัดไป แล้วถามเราว่าพอพอหรือยังพอหรือยังตลอดนะคะ แต่ว่าตาหล่อนก็ไปเห็นอีก แล้วหล่อนก็ ต้องลบไม่สาวด้วยจ้าไม่สาวหล่อนยาว โอ้โห
สันไลมันก็กัดเฮาตัว
อ๋อ แต่ซ้ำนี่ก็กัดขาอยู่ เอาแล้ว ตาดีหลีไม่ใช่นี่ สุดยอด พอแล้ว ทักษะสกิลเป็นเลิศ อันนี้ก็ได้ประมาณหาห้างก็ ถ้าตีเป็นกิโล อันนี้มันเป็นแม่เป่งเนาะค่ะ มันบ่ได้เป็นไข่เท่าใด ไข่มันคือแบบว่ารอคนมาแย่เนาะ หมายถึงว่าอันนี้เป็นสวนหลังบ้านเจ้าของบัดนี้ก็คือ เอ่อ แม่เพิ่นก็จะอนุรักษ์อะไว้ เหมือนเลี้ยงมดแดงกับบาบ่สร้างเนาะ อยากจะแบบคือเราไม่ใช้สารเคมีอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็คือแบบว่า เออก็ถ้าเกิดมีเจ้าของบ้านมาปุ๊บจังซี่ก็พากันมาแย่กิน แต่ว่าส่วนหลายก็บ่ค่อยมีไผอยู่บ้าน ทีมหนึ่งก็อยู่ตลาด ส่วนอักษราก็สอนหนังสืออยู่สารคาม บ่มีไผหยิบมากิน ถ้ากลับปุ๊บ พี่จะแววก็ พี่จะแววมาทำกับข้าวให้กิน พี่จะแววก็มาแย่เลยจ้ะ สดๆ ปะ
ตายแล้ว
ไหนขอดูหน่อยค่ะ ปื๊ด
ไม่เป้ง เป้งทั้งนั้นเลย
สาวขึ้นเบิ่งกันนะโอ้โห
เป้งทั้งนั้นเลย
อื มเมียงเมียงจ้าเมียงเมียงเมียง จุ๊บจุ๊บหลังจากแย่ไข่มดแดงมาแล้วก็ต้องมาแยก ระหว่างไข่แม่แล้วก็แม่เป้ง แม่เป้งก็คือแม่มดแม่ แม่มดแดงกับว่าแมนคือนี่แหละค่ะ อันนี้คือแม่มดแดง แม่มดแดงนี่ก็สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดเมี่ยง แม่เป้งกะขัวกินเมี่ยงได้คือกัน แต่ว่ามันจะคนละรสชาติเนาะ เวลาขายเนี่ย เขาก็จะขายแบบแม่มดแดงยี่สิบบาทได้บักหลาย แม่เป้งยี่สิบบาทได้นิดนึง ไข่ยี่สิบบาทคือแบบได้แบบไม่ ไม่เต็มใบตองอะเนาะ อันนี้ก็แยก อันนี้วิธีการภูมิปัญญาชาวบ้านในการแยกแม่มดแดงออก เวลาเขาหมุนหมุนหมุนเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว แม่มันก็จะเกาะตาม เอ่อ ได้ หรือไม่งั้นก็ผ้าเศษ หรือไม่งั้นก็เชือกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกาะออกมา นี่ก็หูดออก แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยแยกแม่กับแม่เป้งอีกทีหนึ่ง โอ้ my god นี่ก็อร่อยนะจ๊ะ อย่าคิดว่าไม่อร่อย สาวสาวใครสาวใครโชว์ดู
มันอยู่ข้างล่าง
อืออือหือฝีมือพี่เจ๋วแหวว